รู้หรือเปล่าครับว่าน้ำมันเครื่องและไส้กรองต่างๆเนี่ยเขามีอายุในการเปลี่ยนกันตอนกี่กิโลบ้าง วันนี้ B&Ben มีคำตอบมาฝากทุกคนครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนทุก 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลเมตร ไส้กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนทุก 12 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตร ไส้กรองอากาศเปลี่ยนทุก 24 เดือนหรือ 40,000 กิโลเมตร กรองน้ำมันเชื้อเพลิงเปลี่ยนทุก 30 เดือนหรือ 50,000 กิโลเมตร ไส้กรองแอร์เปลี่ยนทุก 18 เดือนหรือ 30,000 กิโลเมตร น้ำมันเกียร์รุ่นเกียร์ธรรมดาเปลี่ยนทุก 24 เดือนหรือ 40,000 กิโลเมตร น้ำมันเกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนทุก 72 เดือนหรือ 120,000 กิโลเมตร น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนทุก 18 เดือนหรือ 30,000 กิโลเมตร น้ำมันเบรก น้ำมันคลัตช์เปลี่ยนทุก 24 เดือนหรือ 40,000 กิโลเมตร น้ำมันพวงมาลัย power เปลี่ยนทุก 18 เดือนหรือ 30,000 กิโลเมตร ยังไงก็อย่าลืมนะครับนำรถเข้ามาตรวจเช็คให้ตรงตามระยะกันเลยนะครับ